สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงการงานการเงินโชคลาภความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมค่ะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในทุกเรื่องเอาไว้ดูกันเป็นแนวทางสำหรับรายละเอียดชาวราศีกุมนะคะ กดดูที่ใต้คลิปได้เลยนะ จริงๆสามารถดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนาเลยนะคะ เป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แล้ว เราดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ มาดูกันว่าเรื่องการงานก่อนนะคะ การงานก่อน การงานของชาวราศีกุมเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง การงานชาวราศีกุมนะคะ จริงๆแล้วไพ่ออกมาดีเนาะเออ ในช่วงเมษายนนะคะสำหรับชาวราศีกุมอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของลูกน้องนะคะ บริวารนะ มันมีปัญหาบางอย่าง หรือบางทีก็กับเพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยกว่านะ ซึ่งอาจจะทำอะไรไม่ถูกใจกันบ้าง ทำให้คุณรู้สึกว่าหงุดหงิด คือจริงๆแล้วคุณเนี่ยนะมีความทุ่มเทสูงนะคะ คุณขยันนะ อาจจะช่วงเมษายนอาจจะต้องได้ออกข้างนอกนะคะ ออกไปเรียกว่าลุยงานกลางแจ้ง หรือบางท่าน ถ้าทำงานออฟฟิศอยู่ประจำนะ ไม่ได้มีจังหวะไปลุยงานกลางแจ้ง นั่นหมายความว่ามันก็จะมีปัญหานู่นนี่นั่นมาให้คุณจัดการ แต่ข้อดีก็คือนะคะ ถึงแม้ว่าอย่างเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องนะคะ บริวารเนี่ยบางทีอาจจะทำอะไรไม่ถูกใจคุณบ้าง แต่เขาช่วยเหลือคุณดี นะ เขาช่วยเหลือคุณดีนะ ขอความช่วยเหลืออะไรอะไรอย่างเงี้ย เขา เขาทำนะคะ เขาทำแล้วเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ แต่ว่าเราเองเราอาจจะต้องลดความคาดหวังลงบ้างนะคะ <laughs> คือบางทีพอเราคาดหวังเยอะว่าเออเนี่ยฉันมอบหมายงานให้เธอทำเธอก็ต้องทำให้ดีอย่างเงี้ยแต่บางมันก็จะมีบางอย่างที่มันไม่ถูกใจเรานะแต่โดยรวมแล้วแม่หมอมองว่าเอ่อมันมันราบรื่นนะคะ มันราบรื่นแล้วคุณเองก็เป็นช่วงที่เอ่อจะมีเหนื่อยหน่อยแค่ช่วงปลายเดือนนะคะ ช่วงตั้งแต่ต้นเดือนไปเนี่ย ไปจนถึงแบบประมาณ สองสาม สัปดาห์เนี่ยนะ สองสาม สัปดาห์แรกของเมษายนเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันมันดูไปได้เรื่อยๆนะคะ เรียบๆคุณเองก็ไม่ได้เหนื่อยมากมายนะคะ ยิ่งถ้าสมมติว่าบางท่านอาจจะมีโอกาสใหม่ๆด้วยซ้ำโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานเข้ามาทำให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจนะว่าเอ๊ะเราจะทำเพิ่มตรงเราจะทำโปรเจกต์นี้เพิ่มไหมจะทำงานนี้เพิ่มหรือเปล่านะคะก็ต้องคิดต้องพิจารณาดีๆใช้เหตุใช้ผลเยอะๆ การงานมันอาจจะนิ่งๆอืดๆเอื่อยๆบ้างแต่ว่าก็ยังไปในทิศทางที่เป็นบวกแล้วก็จะมั่นคงต่อไปในอนาคตไอ้ความนิ่งความอืดความเอื่อยมันมันอาจจะเกิดจากสถานการณ์รอบๆด้านนะคะซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับตัวเราเองแต่คุณเองคุณก็ไม่ค่อยได้กระตือรือร้นนะเออจะมากระฉับกระเฉงกระตือรือร้นแบบเออมุ่งมั่นบ้าพลังหน่อยช่วงปลายเดือนแค่นั้นเองนอกนั้นก็เอ้ยสบายๆมีงานให้ทำก็ทำปกติไปเรื่อยๆนะคะ โดยรวมเป็นบวกนะคะในเรื่องการงานของชาวราศีกุม ทีนี้มาดูการเงินกันบ้าง การเงินกับโชคลาภนะคะ การเงินกับโชคลาภ โชคลาภเนี่ยคือถ้าจะว่าไปแล้วนะคะเราก็มาดูในเรื่องของการเสี่ยงโชคเนาะว่าการเสี่ยงโชคของคุณของชาวราศีกุมเมษายนจะเป็นอย่างไรนะคะการเสี่ยงโชคมันไม่ได้โดดเด่นว่าเราจะต้องได้เงินได้ทองนะคะคือไพ่เงินไม่มาในช่วงเมษายนนั่นหมายความว่าโอกาสที่คุณจะมีเงินก้อนนะคะโอกาสมีเงินก้อนมาใช้มาจ่ายมีเงินก้อนมาปลดหนี้สินอะไรพวกเนี้ยก็จะยากหน่อยนะเอาเป็นว่าก็ต้องอ่ะใครที่ชอบในการเสี่ยงโชคก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปนะคะแต่ว่าอย่าคาดหวังเยอะนะอย่าคาดหวังเยอะใครบ้างที่จะช่วยเสริมดวงในเรื่องโชคลาภของคุณก็คนในครอบครัวนะคะพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารคนในครอบครัวนั้นนั่นแหละที่จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภนะคะอย่างอื่นมันก็แต่แม่หมอไม่อยากให้คุณไปไปโฟกัสในเรื่องของโชคลาภมากนะคะเราแค่แบบว่าเออมาพยายามที่จะพัฒนางานของเราเพื่อให้เงินมากขึ้นดีกว่าเพราะว่าการเงินโดยรวมของชาวราศีกุมมันจะดูนิ่งๆ ค่าใช้จ่ายยังเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนี้สินหรือภาระผูกพันที่คุณต้องจ่ายมาโดยตลอดนะคะอาจจะเป็นในลักษณะเหมือน ผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะหรือหนี้บัตรเครดิตนะคะซึ่งยังต้องจ่ายอยู่ทุกเดือนนะก็พยายามจัดการตรงนั้นดีกว่านะคะแล้วก็พยายามที่จะหา อะไรทำเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะคะขยายงานนะหรือหางานเสริมงานพิเศษขึ้นมาต้องกระตือรือร้นให้มากขึ้นหน่อยเพื่อที่จะได้เงินเพิ่มขึ้นนะคะไม่ต้องไปหวังในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของความหวังก็จริงแต่ว่าเราเอาหวังแค่พอประมาณแบบว่าพอได้ลุ้นนะคะอย่างลอตเตอรี่ก็ใบสองใบก็พอนะคะไม่ต้องมาแบบโอ้โหเป็นชุดลงทุนแบบเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย มันเอาเงินไปใช้จ่ายส่วนอื่นดีกว่าเนาะอันนี้อย่าถือว่ามาอย่าอย่าอย่าเรียกว่ามาขัดดวงกันนะแต่ว่าเราบอกว่าเอาเอาแบบว่าปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะคะการเงินนะคะบางท่านบอกว่าแล้วมันจะไปรอดไหมเมษายนนะคะในเมื่ออาเงินก้อนไม่มาแล้วนะคะเราก็ต้องพยายามที่จะวางแผนการเงินให้รัดกุมหลีกเลี่ยงการใช้จ่าย ที่ตามใจตัวเองนะคะคือใช้จ่ายเรื่องครอบครัวเนี่ยมันมีพอใช้พอจ่ายอยู่แล้วตัวคุณเองกับครอบครัวนะคะแต่บางทีรายจ่ายฟุ่มเฟือยบางอย่างตัดได้ก็ตัด นะคะตัดได้ก็ตัดรายจ่ายฟุ่มเฟือยคืออะไรบ้างบางทีเรา เราเรื่องเสื้อผ้า <laughs> เสื้อผ้าหน้าผมเครื่องสำอางอะไรต่างๆนานาที่แบบว่าสนองนีดส่วนตัวอะไรเงี้ยก็ลดลดลงบ้างในช่วงเมษายนนะก็น่าจะทำให้ทุกอย่างมันมันลื่นไหลไปได้ดีในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ต่อไปมาดูความรักกัน ความรักคนโสดก่อนนะคะ คนโสดราศีกุมเมษายนนี้นะคะ ความรักคนโสดราศีกุมเป็นอย่างไรบ้าง อุ๊ย มีโอกาสเหมือนกันนะ นะชาวคนโสดราศีกุมนะคะ ท่านไหนที่คุณยังไม่เปิดใจรับคนใหม่ๆ คุณยังวุ่นวายใจอยู่กับอดีตนะคะ แนะนำเลยว่าคุณต้องปล่อยวางอดีตและหันมามองรอบตัว เพื่อนร่วมงานคนที่คุณเจอบ่อยๆ อาจจะเป็นช่วงในลักษณะแบบเหมือนกับว่าเออช่วงที่เราเดินทางไปทำงานหรืออะไรต่างๆนานาที่เราไปติดต่อประสานงาน จะมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะเข้ามาในชีวิตคุณอย่างเงียบๆ <laughs> แต่คุณไม่สนนี่ คุณไม่สนเขานะคะ คุณก็ทำแต่งานของคุณนะคะ ว่างหน่อยนะ คุณก็จะคิดถึงแฟนเก่าคนเก่าอะไรที่มันจบไปแล้วนะ คุณก็ยังไปนึงดันคิดถึงยังเศร้า ยังเป็นช่วงของการแบบว่ายังเสียใจนะคะ ยังปล่อยวางอดีตไม่ได้ ต้องปล่อยแล้วนะคะนะคะ เปิดใจรับคนใหม่ๆเข้ามาบ้าง ทำตัวให้สดชื่นมีชีวิตชีวา มันมีคนที่แบบว่าเออเขาก็แอบเหล่แอบจ้องคุณอยู่ คุณต้องหันไปมองเขาบ้างนะคะ รุ่นราวคราวเดียวกับคุณนั่นแหละนะคะ คนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเนาะ ไม่ใช่แบบว่าผู้ใหญ่นะ <laughs> ลองดูอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเราก็ได้เนาะ เออ แต่บางท่านที่พอคนโสดราศีกุมที่อายุเราเยอะแล้วแบบสามสิบห้าขึ้นเนี่ย ก็อาจจะมีรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเนาะมาชอบ ก็ ก็ลองดูว่าเราชอบหรือเปล่านะคะ แต่ว่าที่อยากให้ทำที่สุดคือปล่อยวางอดีตนะคะ มันไม่มีอะไรดีขึ้น อดีตมีแต่เรา มันทำให้เราเหงาหงอย แล้วก็ไม่มีความสุขกับปัจจุบันมากกว่า move on ได้แล้วนะคะ คนโสดราศีกุม ต่อไปมาดูคนที่มีแฟน มีคนคบ มีคนคุยนะคะ ขอเริ่มที่ชาวราศีกุมที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์คุณจะเป็นไปในทิศทางไหน อาจจะมีเรื่องของการงานเนาะ คือมันก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าเออซึมซึมหน่อยความสัมพันธ์ ซึมยังไง เราทำงานแฟนเราทำงานนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้แบบว่าเออมาพูดคุย ไม่ค่อยได้คุย ไม่ค่อยได้เจอนะคะ แต่ว่าช่วงกลางเดือนนะ ในช่วงต้นเดือนเราจะยุ่งวุ่นวายกับเรื่องส่วนตัวของใครของมันนะคะ แต่ก็ยังมีเวลาคุยกันอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยหวือหวา มันจะมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์มันอืดๆช่วงครึ่งเดือนแรก แต่พอช่วงกลางเดือนเนี่ยนะจะเริ่มแบบว่าเอ่อได้ใช้เวลาร่วมกันคิดถึงกันนะคะ แต่ทีเนี้ยต้องดูดีๆว่าบางทีพอคิดถึงกันมากๆเนี่ยแฟนเราว่างหรือเปล่า แม่หมอรู้สึกว่าระหว่างคุณสองคนมันมีบางอย่างที่ที่อาจจะจูนยังไม่เอ่อยังไม่ปกติสักเท่าไหร่นะคะ ตั้งแต่กลางเดือนไปจนถึงปลายเดือนนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่บางทีเราว่าง เราอยากเจอ เราคิดถึงมาก ครึ่งเดือนแรกฉันไม่ได้เจอเธอเลยนะ เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกัน ไม่ได้หวาน ไม่ได้โรแมนติกเลย เราอยากเจอ เราอยากคุย เราอยากนัดไปกินข้าวไปเที่ยวกันนะคะ ดูหนังฟังเพลง นะคะนะมันมันต้องมีอย่างนี้บ้างแต่ว่าบางทีแฟนอาจจะไม่ว่างหรือแฟนอาจจะแบบเออเฉยๆไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่อยากจะไปเที่ยวเขาก็อยากที่จะอยู่เงียบๆของเขาหรือบางทีเขาอาจจะมีภาระอย่างอื่นภาระเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่อะไรของเขาแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเออบางบางทีมันอาจจะมีหงุดหงิดบ้างก็ต้องพยายามนะคะพยายามอะไรพยายามที่จะตั้งสติพยายามอย่าโมโหพยายามอย่าใช้อารมณ์พูดคุยกับแฟนพูดคุยด้วยเหตุผลมันมันไม่ใช่แบบว่า ทุกอย่างมันจะต้องได้ดั่งใจเราทั้งหมดมันต้องมีแน่นอนนะการกระทำบางสิ่งบางอย่างของคุณช่วงครึ่งเออของแฟนคุณช่วงครึ่งเดือนหลังที่มันไม่ถูกใจคุณอ่ะก็ต้องพยายามปล่อยวางพยายามยอมรับให้ได้แล้วก็เอ่อ ใช้ความเข้าใจกันนะคะคุยกันด้วยเหตุผลแล้วทุกอย่างก็คงจะดีขึ้นเนาะถามว่าแล้วมันรุนแรงไหมถ้าคุณไม่ไปทะเลาะกันก็ไม่รุนแรงค่ะ <laughs> แต่ถ้าทะเลาะเนี่ยอย่าอย่าใช้คำพูดที่รุนแรงนะคะอย่าใช้อารมณ์เยอะ ไม่อยากให้ทะเลาะเอาไปนะอย่างนั้นทีนี้มาดูชาวราศีกุมที่มีปัญหากันมาก่อนหน้าไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามแต่ มาดูกันว่าเมษายนนะคะ ครึ่งเดือนหลังนะคะจะดูมีความคืบหน้าหน่อยครึ่งเดือนแรกจะนิ่งๆเงียบๆเราก็ไม่รู้จะทำยังไงก็รอรอจนกว่าจะได้คุยรอจนกว่าได้จะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะช่วงตั้งแต่เอ่อตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษายนนะคะไปจนถึงปลายเดือนนะมีโอกาสมากที่จะได้พูดได้คุยได้ปรับความเข้าใจคุณจะรู้ว่าความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหนหลังจากพูดคุยกันเสร็จแล้วแม่หมอมองว่ามีโอกาสที่คุณสองคนจะได้มาช่วยกันแก้ไขปัญหาแล้วก็มาช่วยกันผลักดันให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้มองไปในทิศทางที่ที่ดีนะคะทีนี้สำหรับชาวราศีกุมบางท่านที่คุณมีปัญหาหนักมากแล้วเป็นปัญหาที่มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะทุกอย่างจะชัดเจนช่วงครึ่งเดือนหลังชัดเจนยังไงถ้ามองในแง่ดีคือชัดเจนว่าคุณจะกลับมาช่วยกันแก้ปัญหาแต่สำหรับบางท่านที่ปัญหาหนักมากๆแล้วคุณคิดว่าคือคือลางสังหรณ์คุณคุณรู้ว่ามันคงไปต่อไม่ไหวอยากเลิกอยากจบใครที่อยากเลิกอยากจบรอครึ่งเดือนหลังนะคะจบแน่ move on แน่ แต่คนที่พยายามที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคุณต้องห้ามทะเลาะกันกับแฟนนะคะพูดคุยกันหาวิธีแก้ไขปัญหาร่วมกันคือบางทีถ้าถ้ามันไม่มีวิธีแก้ปัญหาคือปัญหาด้วยความที่ปัญหาแตกต่างกันไปในแต่ละท่านหนักเบาแตกต่างกันไปไม่ได้หมายความว่าชาวราศีกุมทุกคนคุณจะต้องแก้ปัญหาได้เรื่องบางเรื่องมันแก้ไม่ได้ พยายามแล้วแก้ไม่ได้เราก็ต้องยอมรับผลที่มันเกิดขึ้นนะคะอะไรจะเกิดมันก็ต้องให้มันเกิดคือบางทีมันเป็นเรื่องของของโชคชะตามันเป็นเรื่องของเวรกรรมด้วยนะคะ จบแล้วบางทีมันก็ต้องยอมให้มันจบนะขอให้เชื่อว่าเมื่อจบแล้วนะคุณสามารถที่จะ move on ได้คุณจะใช้ชีวิตของคุณต่อไปได้ดีเลยนะเอาเป็นว่า ทุกอย่างน่าจะชัดเจนในช่วงครึ่งเดือนหลังเมษายนนะคะก็เตรียมความพร้อมหาทางออกในการแก้ไขปัญหาให้ดีก่อนที่จะคุยกับแฟนคุณนะคะเดี๋ยวจะได้ช่วยกันว่าเออเราจะไปต่อกันได้ไหมแก้อย่างไรนะคะ อย่าไปโฟกัสแค่ว่าจะกลับมาดีกันไหม ขอให้โฟกัสที่ว่าคุณจะแก้ปัญหาอย่างไรนะคะ แบบนี้มันจะมันจะถูกต้องมากกว่า ให้กำลังใจชาวราศีกุมนะคะ งานเงินโชคลาภความรักความสัมพันธ์ โอกาสหน้าค่ะพฤษภาคมนะคะ มาเช็คดวงกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ